สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปดูการแข่งขัน Pro League Regular Season Day 12 นะครับผมซึ่งทีม EVOS Esport เนี่ยคว้า 4 แชมป์ติดเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ Pro League ของไทยเลยนะครับผมก็มันมากๆเลยครับผมก่อนจะไปดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องโคตรเท่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมเกมที่1/4กันเลยนะครับผมไป let's go
พี่เมฆให้แป๊บหนึ่งวันนี้
ครับผม
มีคนขอมาเยอะว่า
มาหรือยังเหรอลูกพี่เมฆอะมาหรือยัง
มาแล้วเขามาก่อนเราอีก
อ้าวเหรอ เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่ได้ขึ้นไปทักไปทายซะหน่อย
ครับผม วันนี้มีคนขอมาเยอะว่าพี่อย่าเจิม cggg นะครับ
ได้งั้นจัดไป cggg
คุณน่ะเหรอ
มาหรือว่าคุณจะเจอว่าคุณจะเจอผมจะได้หลีกให้
ผมไป Mindset มีคนบอกว่าพี่ช่วยเจิม Mindset ให้หน่อย
โอเคได้แต่
ผมไป Mindset เลย
ผม cggg เลยผมไม่ชอบเลยคนมาขอลงขอร้องเนี่ยผมไม่ทำ
ครับผม
เออ
เขาขอร้องผมด้วยประเด็นเลย
<laughs> แล้วผมเจอไม่เลยผมไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวรู้เลย เมื่อวานเนี่ย
ทำไม
ได้คุณซีน่ามาแม่นๆทายถูกไป2ใช่ไหม
เอ้ยซีน่าไทยถูกด้วยเหรอ
เดี๋ยวรู้จากคู่หู2บตตรงนี้เลย
ไอ้นั่นมันเวไทยถูกอยู่แล้วเราอะเวแช่งพูดตรงๆ
ครับผมเอ้ยไม่แช่ง
อ๋อเวแบบเวคำสาปเวคำสาป
ครับผม
ไม่เคยแช่งไม่เคยแช่งไม่เคย
อย่าใช้คำว่าแช่งตรงนี้เดี๋ยวโดนถล่มเพจอีกตรงนี้
เวคำสาปเวคำสาป
ครับผมอย่าลืมไป Happy Birthday คุณไบโตะที่เพจด้วยนะ
ครับ มาได้แหละถ้ามาก็ขอบใจ
ครับผมดูไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่ ถ้าไม่ไปเพจคุณไบโตะเพจบักต้ายังว่างนะครับตรงนี้
ครับผม ก็เข้ามาก็ขอบใจแหละแค่นั้นแหละแต่จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่อย่างนี้จริงๆผมก็ไม่ได้บอกใครอะไรขนาดนั้นหมายถึงแบบคนรอบตัวนะไม่ไอบอกมันเป็นมุกแบบบอกในการแข่งขันอะไรเงี้ยมันเป็นมุกแต่ปกติแบบไม่ได้บอกใครแล้วนี่หลายคนมาถามว่าวันนี้วันเกิดคุณเหรอวันเกิดคุณเหรอผมก็แบบ
โอ้โห
happy birthday ขอบใจอะไรเงี้ย
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่โทรมาบอกขอบใจผมวาง
ดูเป็นคนไม่ค่อยน่าคบนะเราอ่ะจริงๆไม่น่าโตมาจนถึงตอนนี้ได้
<laughs> เป็นคนแบบเย็นชาคนเย็นชา แต่ใครมาก็ขอบคุณมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชม Free Fire เนี่ยผมรักทุกคนอยู่แล้วนี่
ครับผมยิ่งเป็นผู้หญิงนะ
ผู้ชายผู้หญิงรักเท่ากันไม่ว่าจะเพศไหนจริงๆรักเท่ากันหมดเพราะว่าคนเราเท่าเทียมกันนะครับ
ครับผมชนะสิชนะสิยากยังนะ
เองกับข้าที่ต่างแค่เสื้อผ้าเนี่ยนอกนั้นเท่าเทียมกันหมด
ครับผม ครับผม ตรงนี้นะช่วงนี้ดูหนังเยอะนะเราอะ
โอ้ยมัน
หนังทงหนังไทยหนังจีนนี่เอาหมดนะ
บางทีมันนอนไม่หลับไงมันมีบางเวลาบ้าง
ทำไมนอนไม่หลับเราไม่แบบ
นะครับ
เล่นเกมอะไรไปต้องไปดูหนังด้วยเหรอ
ก็นี่เล่น Free Fire เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยมันจบเร็วเกินต้องอีกโดดอีกโดดอีกโดดเลยต้องนอนรอดูหนังให้มันนอนหลับ
ครับผม ช่วงนี้นี่พอผมมา stream นี้มีคนเข้ามาแนะนำ trick การเล่นเยอะแยะเลยนะ
อ้าวคุณ stream แล้วด้วยเหรอ
มีคนเข้ามาแนะนำ
อ๋อ
trick การเล่นเยอะแยะเลยผมโอ้ต้องขอบคุณมากจริงๆบอกเลยตรงนี้นะแบบเข้ามาช่วยสอนยงสอนยิงนี่ผมบอกเลยว่า
ครับผม มันสอนมาผ่านคำพูดได้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ย
ใช่สอนได้เขาบอกว่าไม่พี่ต้องเล็งแบบอย่างนี้ที่อย่างนี้ไปลองมาแล้ว
เป็นไงแม่นขึ้น
ไม่โดนเลยเหมือนเดิม
ก็คือมันสอนผ่านคำพูดกันไม่ได้แหละแต่ถ้าใครอยากเป็นโค้ชตัวต่อตัวก็ติดต่อคุณต้าไปได้เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิง
ครับผม
เนาะก็จะชอบเป็นพิเศษแหละ
ใช่ใช่ใช่
แบบตัวบางกรอบบางกรอบหน่อยอย่างเงี้ยชอบแหละ
ครับผม ครับผมตรงนี้นะมีคนเดียวตอนนี้
ครับ ใช่เหรอ
ครับผมตรงนี้
ทำไมเราซื่อสัตย์อ่ะ
ฮะ
ทำไมเราซื่อสัตย์อ่ะ
โอ้ยผมเห็นพี่ไง
โอ้ยถูกผมคนซื่อสัตย์ก็เลยแบบอย่างเงี้ยอ๋อ
<laughs> ไม่ผมเห็นที่พี่โดนมา
ก็เลยแบบไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เราเข้าเล่นเกมแล้วอย่าง <laughs> เมาส์กัน
เขายังอยู่ในเฟสฟาร์ม
มาเป็นนาทีแล้วก็ดูเขาฟาเฟิร์มไงอ่ะดูฮะปนก็เก็บของไม่เก็บด้วยพอจะพากยิงด้วยบางกัน
เนี่ยเป็นไงเนี่ยพอมาพากอย่างเงี้ยดูแปลกๆตรงนี้
ใช่
ดูในเกมกันก่อน
เอ้ยเก็บหน่อยไหมแต่วินไม่เก็บด้วย
นี่ผมเจอไหมนะ MS นะ
ดูใช่เหรอผม cggg ผมบอกเลย
ครับผม
ถ้าเกิดแบบ
คุณยังเคยถูกไง
ผมอุ้ยอันนั้นถูกมันต้องถูกอยู่แล้วพูดงี้ดีกว่า
ช่
โอ้นั่นอีโวมาแรงเหลือเกิน
วงนี้นี่เต็มหน้าแบบหน้าเพจ Free Fire Sport ทีไปหมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กิมมิกผมเนี่ยที่แบบว่าเวลาผมไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยพี่ครับช่วยอย่าเจิมทีมนี้ด้วยนะครับผมขอร้องอะไรตรงนี้
เพราะเราเจิมแล้วเราผิดใช่ไหม
คิดดูขนาด KOG เหลือ4คนน่ะ
ครับ
โรบินูเหลือคนเดียวอ่ะ จะได้แชมป์อยู่แล้วยังไม่ได้ให้ตายเถอะ
เอา ดวงชะตาเทพธิดาฟ้าสถิตบอกเลย มัน
top form จะจัดผู้ชายคนนี้
เป็นอะไรที่พูดกันยากนะฮะมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้นะฮะ
มีต่อไหม
ไม่มีจำไม่ได้ละมันเริ่มด้วยอะไรอย่างก่อนอะแล้วนึงนะ คิดเอาไว้ว่าต้องใช้
ดูในเกมดีกว่า ต้องใช้แน่ๆนะ
<laughs> ดูวงเป็นไงคุณด้า
วงเกมนี้สวยอยู่เหมือนกันครับ โอ้วงนี้ผมว่าบิมาสกิไม่ก็พีกอะ
ครับ
สองที่นี้แหละ
ที่วงจะหนีถูกไหม
ที่วงจะไป
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวผมดูผมท้ายว่าวงหนีผมว่าเดี๋ยวเนี่ยวนๆมาเนี่ย
ครับผม
แถวเนี้ย
เหนือพีกแหละก็พูดสิ
เหนือพีค
<laughs> ท่านผู้ชมเขาไม่ได้เห็นเนี่ย ก็พูดสิ
น่าจะวนมาแถวนั้นแหละผมว่า
คุณไบร์ทตอบว่าไปเหนือพีกนะ
ไปเหนือพีค
ผมว่าไม่พีกก็บิมาสกิแหละตรงนั้น
ตบดังฟุบเลย
ครับผมเรียบร้อย
คุณเลือกได้อันเดียวไม่มาสกิหรือว่าพีค
ไปพีกสิ
โอเคไปพีคนะเอาละไม้ที่โดนเคาะตรงนี้ไปก่อนครับโดนไล่หลังมาหมดเฟสฟาร์มมาเริ่มยิงกันไปครับมันต้องคู่ฟาร์มมานานมากครับฟาร์มจนจะหมดวงแรกอยู่แล้วครับแล้วเก็บตรงนี้โรบี้สามารถเคาะนะไม้ทีเอสเก็บไปได้ครับเจอซาคิวก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องเร่งแต่เอาเขาตายแล้วเพื่อนโอ้โหเอายังไม่ตายหมดใช่ไหมก็เลยต้องยิงใส่โคโนเข้าไปนิดนึงก็เห็นว่าตายแล้วหนึ่งคนนี่ยังจะยืนยิงอยู่อีก
ยัง ตรงนี้นะ ยังเฟิร์สจะไม่เกิดขึ้นนะตรงนี้ FW ยังคงรอดไปได้อยู่ครับตรงนั้น
โอ้ยังชุบได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โหแล้วดูนักกีฬาแต่ละคนยิงคือแบบ
ครับ เขายิงเข้าเป้าเลย
ครับผม
เมื่อสักครู่เป้าอยู่ไหนก็อยู่นะเจอซาคิวอันดับ17นะฮะมี140คะแนนยังต้องเร่งผลงานอยู่ FW ตรงนี้สวนกลับมาเหมือนกันเจอซาคิวน็อกดาวน์ลงไป1คนนะ
รบกวนใครก็ได้บริจาคยาให้ไมทีเอทีครับผม
ครับผม
โอ้โหตรงนี้ในคางเหลืองหมดแล้วนะ
แล้วโดนอีกแล้วฮะจังหวะที่เคลื่อนย้าย position แบบนี้ครับโดนนั่นบาบาทีเฮดยิงคอไปยืนชุบอีกยืนชุบแล้วพาเพื่อนถอยออกไปก่อนครับจังหวะนี้
เขาดูยิงเหมือนง่ายนะจริง ไปลองเล่นมาละ
เป็นไง
โอ้อย่าให้พูดตรงนี้
มีไหมปืนมังกรเนี่ยปืนมังกรเนี่ยมีไหม
ฮะ ตอนนั้นซื้อไม่ทัน
อ๋อ
ครับผมยังเสียดายจนถึงทุกวันนี้
ครับผม
ก็ยังเจ็บมาจนวันนี้
นอนก็มีแต่น้ำตานะ
ครับผมมีแต่เธออยู่ทุกเวลา
ไม่รู้ต้องทำยังไง
ครับผม <laughs> อันนี้ไม่ทองคำมันเนี่ย <laughs> ฮัลโหล
บอกแล้วคุณเนื้อเป็นอะไรบอกผมตอบได้หมดแหละกูอยากไปเล่นอย่างงี้กับซีน่านะตัวนั้นไม่ฟังเพลงมันฟังแต่ธรรมะ
ครับผม ทุกวันนี้ก็ไปนะโมอย่างเดียวนะ
ใช่
เหนียวหนึบเหนียวหนึบเลยนะ
ท่ องอย่างเดียวนะโมนะโม อะไรนะอะไรนะ
ครับผมแต่เมื่อวานเขาบอกเขาฟังเพลงฮิปฮอป
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่เขาบอกช่วงนี้เขาฟัง 2P
เขาสับสนหรือเปล่าแหละไอพี่พอบอะสับสนหรือเปล่า
<laughs>
เขาคิดว่ามันเป็นฮิปฮอปจริงเพลงแหล่หรือเปล่า
อ๋อแบบฮิปฮอปไทยอย่างงี้
ฮิปฮอปไทย
ไปแบบไปเชิงแหล่แล้วตรงนี้
อาจจะสับสนหรือเปล่า
โอ้ สรุปนี่ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นแรปเปอร์แบบเป็นยัวบอยดีเจอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง
อีกคนนึงเป็น 2P
จริงๆไม่ใช่ทศพลหิมพานต์เลย
ครับผม
ไปขาเลยเอายิงข้อตรงนี้ไป cggg ฮะตอนนี้ FW ครับทางหน้าบาลอนมีสวนกลับมาด้วยอย่าลืม FW ตอนนี้เขาติดอยู่ตรงกลางนะทางด้านหน้าเป็นทางหน้าของเจอซ่าคิวทางด้านหลังเป็น cggg ครับยิงคอไปแล้วบริเวณนั้นมันเป็นป่ากว้างด้วยไม่มีที่กำบังอะไรเท่าไหร่ครับนอกจากทางด้านของต้นสนที่บังพวกเขาอยู่2-3ต้นเนี่ย
ครับผมตรงนี้นะ
ครับ
ไม้ที่เฮเรียบร้อยตรงนี้บอกแล้วว่าให้บริจาคยาสักทีนะเพื่อน
อ่อนเรียบร้อย หกล้มด้วยไอ้ที่ fall today นี่คือหกล้มด้วยลื่นลงไปไต่ผาลงไปนั้นนะเพื่อนต้องรีบไปชุบก่อนครับแล้วกลายเป็นว่าทางด้าน AW ลอยเจอซ้ายคิวมาปะทะกับ cggg แทนครับเป็นทางด้านเดอะครูซเอาตรงนี้อยู่กันหลายตีเหลือเกินนะโรบินตรงนี้เป็นทางด้านบาบาเทียที่ขโมยคิวได้ด้วยครับ
ล่วงไปอีกหนึ่งครับผมอิมมอร์ทัลตรงนี้ได้บาบาทีเอสไปนั่นเองครับผมตรงนี้ปัญหาเกิดแล้วคือไม้ทีเอสเนี่ย ผมรบกวนว่าหลังจากเล่นเกมเสร็จเนี่ยไปรับเภสัชซะ
ครับผม
ยาเยอะนี่ไม่มีสักกล่อง
โอ้แต่ไม้เทียยังสวนกลับได้แล้วเก็บทางด้านอิมมอร์ทัลไปขโมยคิวแล้ว FW ขโมยมาได้2คิวแล้วครับไอ้2คิวที่เกิดขึ้นในเกมนี่แต่ว่าทางด้านบารอนเอาบาบาทีเฮดลงไปอีกแล้วฮะ
อุ้ย ครับผมบาบาปล่อยผมลองนี้เถอะรบกวนซ้ำผมที
แล้วก็ตรงนี้กลางโคโนซัดทางด้านสไนแต่เข้าไปช้าครับเพราะว่าเหลือแค่2คนเจอซ่าคิวไม่มีอะไรจะเสียวเนี่ยบารอนไปเก็บทางด้าน RTH มาครับทางด้านของไมเดพยายามจะชุบอาร์มทีเอสขึ้นมาอยู่ครับตรงนี้ไม่รู้จะชุบขึ้นมาได้หรือเปล่าไมเดสเลือดน้อยกันทั้ง2ทีมเลยครับตอนนี้บารอน31ไปเก็บบาบามาหายไปก่อน บาบาหายไปแล้วไม้เอายิงตรงนี้เรียบร้อยครับเจอซ่าคิว
บาบาบอกให้ผมไปดีสักทีเถอะตรงนี้ คือตายไม่ตายก็เหมือนตายครับดูจากเลือดตอนนี้ของ
ถูกต้อง
FW ไม่มียาสักกล่องเพื่อน
แต่ผลกะโหลกม่วงมามันเจอเสือขาวครับเดอะครูซเอาไง เขาเพิ่งเสร็จศึกมาเลยนะ
น่าจะต้องใส่แล้วอย่างนี้
UAV deploy มาเห็นจุดด้วยเอาสักทีหนึ่งยิงไปกลางโคโนด้วยเดอะครูซนี่มา คนเดียวเนี่ยตอนนี้สเกลคนเดียวก่อนนะเนี่ย
ตามมาอยู่
โอ้วันนี้เด็กหลงลงด้วยฮะ
ครับผม
เด็กหลงลงแล้วจะเข้าไปเล่นตรงนี้ครับเราดูตัด2จอให้ดูเลยว่าทำไมมันพรีเมียมขนาดนี้
พักแลมโบ้นะเกมนี้นะ
พักแลมโบแล้วรอเข้าช้าครับนั้น FW ตอนนี้เหมือนสิงโตที่อยู่ในกรงให้อีโวกำลังจะเข้าไปล่าครับเปิดหน้าโคโนตรงนี้ไอวอลนี่กลางกันไปแต่ว่าฝั่งตรงข้ามที่ไม่เหลือยาไม่แล้วนี่มันฉากสังหารหมู่ชัดๆคุณท่า อีโวเข้ามาเก็บแล้วบีบ
เข้า
FW จบอันดับ11เลย
พรีเมียมจัดครับตรงนี้จังหวะเข้ามาครับยังไงก็ต้องเข้ามาแล้วตรงนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันโดนบันดาลใจแล้วเพื่อนเพิ่งจะไฟเสร็จใหม่ๆ FW นี่ก็ชีวิตใช้คำว่ารันทดจริงๆน่าจะไปแบบออกคนๆอะไรอย่างงี้
ถูก
คือไม่เหลือยงเหลือยาไม่เหลืออะไรให้แบบต้องทำแล้วอะคือน็อกตรงนั้นปุ๊บยาเยอะไม่มีปั๊มไม้ทีเอสเนี่ยโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกชุบขึ้นมาเนี่ย
จริง บาสเนี่ยไอคน
พอกันทั้งคู่อะผมบอกเลย ตรงนี้นะ
แล้วทางหน้าเจอซ่าคือพรีชีพเลยเมื่อสักครู่นี่คือกามิกาเซ่เลยเหลือ2คนก็จะเข้าไปยิงเขาให้มันได้เต็มที่เลยครับ
บอกเลยแนะนำว่าลงที่ไหนเนี่ย แข่งแผนที่นี้อีกรอบเนี่ยมันเปลี่ยนที่ลงละยาเยอะที่หาไม่เจอสักกล่อง
หลบเจอซ่าคิวไว้ด้วยก็จะเป็นดีครับเจอซ่าคิวแกพร้อมแบบพรีชีพจริงๆฮะเดี๋ยวแนะนำรายการคนค้นให้แล้วกัน นะของ FW นะครับ
เขาบอกว่าถ้าคนดีเนี่ย
ผีคุ้ม
ครับผมมันก็จะ ครับผม
อ้าวทำไมอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ไม่อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ถ้าคนดีมันจะไม่มีฟอง
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะว่าเราคนดีใช่ไหม
ใช่ใช่
มันต้องแบบคนดีมันจะไม่มีมันต้องละลายหมด
ครับผม ของผมมาคนดีไม่มีฟอง
ปกติผมคนประจำเลยทางนั้นของเอสเนี่ยคนตลอดนี่
แต่คนทำไมอะ
อ้าวให้ฟองมันเข้าไปผสมกัน <laughs> ชอบคำว่าไดออกไซด์
โอ้โห มันยิ่งคนมันยิ่งไม่ซ่าไม่ใช่เหรอคุณ
แต่เอสนี่ต่อยคนไม่คนยังไงก็ซ่าอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่า
ครับผมซ่าเหมือนกันนะตรงนี้เลย
ถูกอันนี้คือเอสโคราชนะมาลงของไวทินอร่อยซ่าสดชื่นครับผม
ครับผมเกี่ยวกับปอมออกไปแล้วตรงนี้เรียบร้อย
ตายเลยปะกระปอมอ่ะ
ครับผม
ครับ
ตายแหละถ้าขึ้นสีแดงมาขนาดนั้นจะตายแหละ
ถามไงยืนยันอาการก่อน
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมบอกเลย
หมายถึงเกมนี่แหละหมายถึงคนที่โดนยิง
ครับผม
ครับอ้าว ภาษาเปิดช่องให้เล่น PC ตรงนี้นะราชันเอาเลยที่เข้าไปหลบหลังทางด้านเสาไฟก่อนครับ โดนเคาะจากระยะการรักษาคูเอ็ก โอเคแม่นแหละ
ครับ
ตอนนั้นเอาเลยดี้เฮดช็อตนะเมื่อสักครู่อ่ะยอมแหละ
ยอมแหละ คือผมก็อยากไปนั่งดูอยู่ว่างๆเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขายิงยังไงทนายเก่งๆบางทีอยากไปนั่งดูอยู่ที่บูธแคมป์นักกีฬาเหมือนกันแต่ก็กลัวจะไม่ได้กลับบ้าน
ครับ ทำไมอ่ะ
น่าจะโดนดักฟาดตรงนั้น
อ๋อเดี๋ยวเขาอ๋อนึกว่าเขาชวนนอนค้างอะไรอย่างงี้เห็นเป็นนักพากย์ที่รัก
ไม่ใช่แหละแบบว่าเจอทีมผมนะเขาก็ใส่ให้เขาทีนึง <laughs> ครับผม
กลางให้วอลก่อนครับตรงนี้อ๋อแล้วเล่นไปขึ้นทางด้านบนแบบนั้นเลยครับตัว MG นี่โอ้ไม่ได้มีโอกาสพากนานเหมือนกันครับกลับมาในอาทิตย์นี้ครับ MG
MG นี่ช่วงนี้เริ่มกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
แล้วมีคาราเมลด้วยครับอยู่ทางด้านหน้าครับน่าจะเป็น2ตี้ที่รอปะทะกันอยู่คาราเมล MG ล้อมไว้ครับส่วนคาราเมลอยู่ในบ้านจะพูดว่าได้เปรียบเต็มที่เนี่ยก็ไม่ได้เพราะทางด้าน MG แกล้อมไว้หมดแล้วแล้วมียิงทะลุไอวอลตอนนั้นด้วยโดนนั้นน่ะ
ช่วงนี้คาราเมลเอาเหมือนกันนะหลังจากผ่าน mid-season มาปุ๊บเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นเลยครับคาราเมลในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีปัญหาครับผมว่าเนี่ยยิงปุ๊บยิงปุ๊บเจอใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ปุ๊บใส่ไม่สุดครับผมมาตรงนี้คาราเมลบอกใส่สุดแล้วตรงนี้
อุ้ย 2ตัวเลยครับแล้วตัวเองกลางโคโนด้วยกันว่า MG ไปเลือกที่จะถอยนะแล้วน็อกดาวน์2แบบนั้นนะมีโอกาสได้ชาร์จอยู่เหมือนกันครับตัวของทางด้านคาราเมลเอา
อุ้ยโดน steal ไป 2
ตัว 2ตัวเลยเดอะเกส steal kill ตรงนี้ได้ไป2คะแนนเฉยเลยฮะคาราเมลออกแนวป้อแต่ว่าไม่ได้ครับตรงนี้ไม่ได้จีบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ผมบอกเลยว่ากำหมัดนะตรงนี้น็อกไป2กำลังกันใส่อีก2 นี่
โอ้โหเสีย damage เป็นแสนแขนไม่ได้จับครับตรงนี้คาราเมลวิ่งมาเคลียร์เลยคนสุดท้ายเนี่ยต้องเอาให้ได้เนี่ยบาจูเนี่ยแล้วคาราเมลจะโดนเองด้วยแล้วโดนเองด้วยแล้วกำลังจะเสีย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
kill หรือเปล่ายังมีคนตามมาช่วยรับทำเป็นแมนบูก๊อตครับ
อ้าวเรียบร้อยเอาอีกแล้ว
เอ้า ดังหน้าเดอะคูดขโมยคาราเมลด้วยฮะอีโบสอยู่ไหนครับทำตัวเป็นเสือโหยแบบนี้ไม่ถูกต้องไง
ไอเด็กคนนี้นี่มันทำไม่ถูกนะ
ทั้งเดอะเกตทั้งเดอะคูดเลย2เดอะตรงนี้ขโมยไป2 kill 3 kill ด้วยอะ
คนเขายิงแล้วโดนแล้วหนาเมื่อยมงเมื่อยมือหมดแล้วนะเพื่อนกระสุนก็ต้องจ่ายยาก็ต้องพันไอ้วอลก็ต้องเสีย ไอ้นี่ไม่เสียอะไรเลย
ลงทุนไปเท่าไหร่ใช่ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วมาตื่นมาจองตั้งแต่เช้าเนี่ยฮะ
นี่หมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
หมายถึงหุ้น
ครับผม
ล่าสุดตื่นมาเช้า
น่าจะหุ่นยนต์แหละ
ตอนแต่เช้าไม่ได้เลย
น่าจะหุ่นยนต์แหละตรงนี้
ครับผมหุ่นยนต์คืออะไรอ่ะ
ครับผม หุ่นยนต์
อ๋อออกแนวแบบ
หุ่นยนต์
พูด หุ่นยนต์นิดนึงหุ่นยนต์นิดนึงวันนี้เราดูเฮฮานะ
ครับผม
วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์กันต้องอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นวันสุดท้ายของฤดูหนาวด้วยนะทุกคนนอกจากจะเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์
ผมว่ามันหมดตั้งนานแล้วแหละ
เฮ้ยคุณตามฤดูกาลปฏิทินของโลกเนี่ยมันเพิ่งหมดของไทยอ่ะ
ประเทศนี้เคยมีอะไรนอกจากหน้าร้อนด้วยเหรอครับ
เดือนหน้าเริ่มหน้าร้อน
ครับผม
ครับ
ผมนึกว่าเริ่มมาหลายเดือนแล้วนะ
แต่จริงๆนอกจากประเทศไทยเนี่ยนอกจากหน้าร้อนยังมีอีกหน้าหนึ่งนะ
ไม่เอาน่ารักนะ
เคลเจยิงเคาะไปฮะ
ครับผม
เคลเจยิงเคาะนะเซเวียไป ให้ปอนก็เจ็บไหมเพื่อน
ผมบอกเลยว่าน่ารักไม่น่ารักไม่รู้ครับแต่คนดู Free Fire น่ารักทุกคนครับ
เนี่ยจริงๆนอกจากหน้าร้อนยังมีอีกหน้าหนึ่งนะ หน้าหาดีครับเพราะว่า M79 ใส่ไปแล้วครับมีทางกับจัสตินน็อกดาวน์ลงไปก่อน2คนเลยจะชาร์จหรือเปล่าครับเมสตรงนี้โดนชาร์จครับ
ผมบอกแล้วนะว่าอย่าให้ผมเจิม
แล้ว cggg ไปอ้อมหลังแบบนั้นมีจาวิทที่อยู่ค่อนข้างไกลด้วยแกรับหน้าที่เนี่ย ซ้อนทางด้านหลังอยู่คนเดียวต้องรีบเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วไปอีกหนึ่งคนครับ
ครับผม
แล้วโดน M79 เพิ่มด้วยสำหรับลูฟี่ cggg ยังคงเป็น CN M79 จริงๆเหลือจาวิทคนเดียวจะไปชุบเพื่อน3คนยังไงให้ทันครับตอนนี้ cggg รอเก็บแต้มอย่างเดียว3แต้ม
MS ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วรู้สึกผิดแล้วตรงนี้
แล้วไม่ฆ่าด้วยกระสุนด้วยนะระเบิดและอีธานนะปล่อยเฉา
สรุปโดน steal kill อะฮาอะไรตรงนี้
ครับผม ยังเป็นฮาร์ดี้ที่เก็บตรงนี้ไปได้ครับใส่อีธานไปเหลือลูฟี่คนเดียวอยู่ในที่กำลังไม่น่าโดน steal kill พัสแมนตรงนี้โดนหน้าสั่นไปนิดหนึ่งครับแกกดทางหน้าโคโนแต่ว่าโคโนละลายไวมากแล้วหมูหวานตามไปคอริกเตอร์มาได้อะหมูหวาน MVP ไปเมื่อวานแล้วหยอดหย่อไปแบบนี้แต่ว่ามันยังไม่ขึ้น
อุ้ย
kill ทางหน้าหมูหวานเก็บริกเตอร์ไปแล้วส่วนฮาร์ดี้เนี่ยก็ไปเก็บศพตรงนั้นมาครับแคปเปอร์เรียกเคลจีแกดันไว้หมูหวานกระโดดเข้าไปเล่นทางด้านหลังซามูเอลตรงนั้นน็อกดาวน์ทางด้านหมูหวานได้แล้วหมูหวานเสียไปเลยครับจังหวะกระโดดไปเล่นนอกวงไม่รู้ว่าเสียไปหรือเปล่าเคลจีจบอันดับ9ฮะ NGX ครับทีมอันดับ12ในตารางคะแนนสวน KLG มาแล้ว KLG เสียฮะ อันนี้คือ KLG อันดับ1ในตารางคะแนนนะตารางคะแนนรวมอ่ะ
ผมบอกเลยว่ามีโอกาสแซงเลยครับตรงนี้สำหรับตรงอีโวขนาดแข่งน้อยกว่าเลยนะ
ใช่ครับคือจังหวะผลักอะจังหวะใช้ไอ้วอลผลักเขาไปเล่นนอกวงอะสวยแล้วครับแล้วตรงนี้ไปกินดีหมีมาเลยแคสเปอร์แกน็อกดาวน์ทางด้านจัมเปอร์เอ็กไปอีกหนึ่งคนด้วยครับ ค่อยๆชุบกันมาก่อนกายนะรับหน้าที่ค้ำหน้าก็โดน damage อยู่เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผมสงสัยดีหมีคืออะไรครับ
ดีหมีคือกินแล้วใจกล้า
อ๋อ
โบราณเขาว่าไว้
ครับผม
ครับ
เอาสักเก่าเลยพจมานี่เต็มหัวนะเมื่อกี้
เป็นที่จบอันดับ8ไปครับโดนทางด้านคาราเมลไปเก็บหน้าออเรดี้มาเล่น GX ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแคสเปอร์ครับน็อกดาวน์ทางด้านสาคูเอ็กแล้วก็ทางด้านจับเปอร์เอ็กลงไป2พี่น้องตระกูลเอ็กไกนะต้องมาช่วยเลยครับพี่ใหญ่ของทีมตรงนี้
เอาละครับ ทุบกันมาก่อนครับตรงนี้ครับ NGX ฟอร์มมาใจมาใจมาแล้วเพื่อนละแรมซี่นะตรงนี้นะ
ลิกเตอร์ โอ้แรมซี่77ครับเมื่อสักครู่แกล้มโอซาก้า77ด้วยนะ
ครับผม
ทีมของแกแล้วโจนะตามมาเก็บทางด้านแมนบูกอฟไปตรงนี้ก่อนครับแล้วโดนจากทิศหลายทิศหลายมุมเหลือเกินครับ
โจ้นะตรงนี้ไม่หยุดไม่หย่อนครับผมจะแซงโอซาก้าให้ได้ตรงนี้
แล้วเข้าไป NJ เคลื่อนย้าย position แต่เคลื่อนย้ายเสี่ยงไปหน่อยโคโนเคอร์เนอร์ไม่มีไอวอลไม่สนเลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นทางด้านเดเดที่รอดักยิงอยู่บนเนินแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจัมเปอร์เอ็กเล่นทางด้านของแมนบูกอฟไป เสียไปครับแม่บุก
ล่วงไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ครับแล้วดูวงครับคุณไบร์ทนี่นะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องวงเลยนะมา peak จริงๆนะ
ใช่มาข้าง peak ผมบอกแล้ว
ครับผมคุณบอกว่าไปเหนือ peak
ผมบอกรอบๆ peak
โอ้โหปีนป้อนจริงๆผู้ชายนี้ ครับผมโจนะได้มาอีกหนึ่งครับผม
แล้วโจนะไปขโมยเขาไปแล้วก็มาเบสตายเจ้าเบสไปเก็บลำซี่มาคาราเมลจบมาอันดับ6เหลือ5ทีมนะผู้ชมจับตารอดูเนี่ยเจจบอันดับ5ไปครับไม่น่าเชื่อล่าตัวเองมาจบอันดับ5ได้แต่ว่ายังมีเดลต้าเอ็กอยู่มี cggg อยู่ครับ ไมเซ็ตก็ยังอยู่หรือเปล่า ไม่เห็นแบบแวบเลยนะแกเหลืออยู่คนเดียวนะไมเซ็ตเราเปิดมาแบบนี้เด็กหลงบอกเต็มหน้านี่ดีวันนี้มาดีเหลือเกินครับตัวของฮาร์ดี้มีทางด้านของวองก้าตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปก่อนครับแกชื่อวองก้าใช่ไหม
วองก้า
วองก้า
ครับผม
วองก้าแล้วเดอะเกตเล่นกับฮาร์ดี้เดอะเกตเล่นกับฮาร์ดี้ใส่เข้าไปใส่แล้วระเบิดย้อยๆมาดีๆที่จบอันดับ4ครับคือเดอะเกตเป็นคนยิงเปิดไว้แต่ว่าระเบิดที่ย้อยๆมานี่เป็นของเพื่อนร่วมทีมช่วยกันแล้วเป็น quadra kill เด้งขึ้นมาที่เดอะเกตเก็บไป5 kill แล้ว
โจนะครับคุณจะเอาสไนสองกระบอกอย่างนั้นมาทำเป็นปืนกลไม่ได้นะครับผม
แล้วกลายเป็นอีโวตอนนี้ค้ำทุกทีมครับสาคูเอ็กไปเก็บแม็กซิมัสได้แล้วไงฮะเดอะเกตไปเก็บธนาปอนก็มาสาคูเอ็กเอา score kill ขโมยมานิดนึงเหมือนกันแล้วตอนนี้เหลือ3ทีมเท่านั้นเดลต้าเอ็กบอกไม่สนแล้วตอนนี้ขอขโมย score kill ดีกว่าเพราะไซเวียกำลังจะจบครับแล้วเหลือเดลต้าเอ็กกับอีโวฮะ ไฮไลท์จริงๆจังๆแล้วครับ
ไม่รู้ว่าพี่เมฆเจออะไรไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมว่าน่าจะมีใน2ทีมนี้แหละ
แล้วไปที่ทางด้านสาคูเอ็กสาคูเอ็กต้องดาวไปก่อนยิงคมอะไรเบอร์นั้นนะเดอะเกตแล้วมาอย่างนี้กลางไอวอลแบบนี้ไม่ถูกไม่ต้องนะเพราะน้องดาวก็ไล่ลงไอทีละคนนะเด็กหลงตามมายิงเจ้านาตามมายิงลงไปโอกาสชนะอยู่ที่ทางด้านอีวอตค่อนข้างจะเกือบจะ 80-90% นะเหลือคนสุดท้ายย้อยๆเข้ามา79จำเอ็กขอเล่นนอกวงได้1คนแต่สุดท้ายเสียครับอีวอตคว้าแชมป์อีกแล้ว again and again and again นะ stadium ของเกาะสวรรค์นี่อีวอตไม่ให้ใครจริงๆครับ
ก็ Booyah ไปแล้วครับจากทีมทีมเดียวตรงนี้นะสำหรับทีม Evos Esport นั่นเองครับ
Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo.